ผมสวัสดีครับพรานน้อยร้อยเอ็ดครับผมวันนี้ออกมาหา ไต่กะปูน้อยครับผมที่นาเจ้าของเนี่ย เพียงแต่บักหอย หอยเชอรี่ วางกลางเว็นพ้ออยู่ครับ คือบ่มีเนาะ ปูน้อย ฝนตกแฮงน้ำหลาย โอ้ ไวครับ ไวไวไว ปูน้อย ผักกะแยงพี่น้อง นี่ งามคัก นี่ผักกะแยง กะแยงนิดหน่อยงามเลย โอ้ แกงใส่หน่อไม้คือแซ่บเนาะ คือไวแท้ โอ้ย ไวครับ ปูใหญ่ครับผม โอ้ย หนีบมือ หนีบมือ โอ้ย หนีบมือข่อย อ๋อ เร็วครับ เร็วดี ฝนตก น้ำหลายกว่าเก่าครับผม นี่ ผักกะแยง โอ้ย เป็นยอดงามครับผม ผักกะแยง ยอดงามอีหลีผักกะแยง ใส่แกงหน่อไม้ คักเลย ปูแม่ เห็นเลยว่าที่นี่ โอ้ ไวครับ ไวครับ โอ้ ไวครับ โอ้ย โอ้โห ไวอีหลี ไวอีหลี โอ้ น้ำเลิกนะครับ สรุปผลงานครับผม นี่ ไปเทิงกะปูใหญ่ เทิงกะปูน้อย ปูน้อยเอาไปเสียบเบ็ดครับผม ปูใหญ่ไปเฮ็ดหยังกินเลย ดีแล้วครับ หอยก็สิเอาไปเสียบเบ็ด นี่ ผักกะแยงครับผม ไปเดี๋ยวไปแกงใส่หน่อไม้ โอ้ย หอมคักแล้ว ไปครับ รอลุ้นกันครับผมว่าเหยื่อปูเฮาสิมีปลาค่อใหญ่กินบ่ นะครับ กลับบ้านครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ผมลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ